นี่ครับ สวัสดีครับ สำนักงานเราก็จะมีต้นยางอยู่ประมาณสัก แปดต้นนะครับ เราก็ได้ทำการ ทดลองนะครับ เกี่ยวกับการใช้กรดฟอร์มิก ที่ท่านเห็นนี่คือ เนี่ยก้อนนี้ เรากรีดสองมีดนะครับ แล้วก็ซ้อนชั้นนี่มีดแรก มีดที่สองก็ซ้อนกันแล้วก็วางวางอย่างนี้นะครับ อันนี้วางไว้สี่วันละ อันนี้เพิ่งมีดที่สองเหมือนกัน แต่ว่าเพิ่งเอาออกมาเมื่อสักครู่ ครับ จะเห็นว่าก้อนมันก็จะเล็กลงเพราะว่าน้ำมันออกนะครับ เราใช้กรดฟอร์มิกเพราะว่ากรดฟอร์มิกเนี่ยเป็นกรดที่เป็นกรดอินทรีย์นะครับ แล้วก็ เป็นกรดที่ ปลอดภัยกว่ากรด ซัลฟูริก ปลอดภัยในที่หมายความว่าไม่ใช่ไม่กัดมือนะ กัดถ้าเราไม่เจือจางเพราะว่ามันความเข้มข้นมัน เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เนาะฟอร์มิก แต่ว่าคำว่าปลอดภัยเนี่ยมันไม่มีสาร โลหะหนักหรือว่าสารพิษอื่นๆเจือปนนะครับ เรามาดูนะครับ นี่คือกรีดสองมีดเราทิ้งไว้ ประมาณสี่วันนะครับดูก้อนครับ เห็นไหมครับ เราก็ทดสอบเดี๋ยวเราจะทดสอบความเข้มข้นต่างๆนะครับ อ่าอันนี้อันนี้ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะใช้กรดฟอร์มิกหนึ่งส่วนผสมกับน้ำเปล่ายี่สิบส่วน การใช้ความเข้มข้นต่างๆมันขึ้นอยู่กับ อายุยางด้วยนะครับสภาพพื้นที่แล้วก็ฤดูกาลฤดูกาลนี่สำคัญนะ ยิ่งหน้าหนาวนี่ต้องความเข้มข้นสูงหน่อยแต่ไม่ต้องใช้เยอะนะครับ พอหยอดไปให้กด กวนกดดีๆนะครับให้มันหนืดๆมันก็จะสามารถ ทำให้ยางแข็งตัวได้นะครับหลายท่านใช้แล้วมันไม่แข็งตัวเพราะว่าเราอาจจะใช้ใส่กรดเยอะเกินไปหรือว่าน้อยเกินไปนะครับ แต่ละส่วนก็จะรู้มือตัวเองเองนะครับไปปรับใช้เอานะครับดูนะครับ ดูความแข็งของก้อนนี้ นี่เนื้อยางล้วนนะครับ อ๋อนี่สีชมพูก็เกิดขึ้นเหมือนกันหลายท่านเข้าใจว่าเป็น ราชมพูจริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ มันก็เป็น สารประกอบในน้ำยางแหละที่มันบางต้นมันออกมาโดนกับออกซิเจนนะครับมันก็เกิดเป็นสีชมพูอย่างนี้ ไม่ต้องไปซื้อยามาทานะครับเดี๋ยวมันก็จะหายไปเองนะครับอันนี้ก็เป็นบ้างไม่เป็นบ้างส่วนใหญ่ก็หน้าหนาวอย่างนี้แหละครับมันก็จะบางต้นหรือว่าหลายต้นอาจจะเกิดเป็นสีชมพูบ้างไม่ต้องห่วงนะครับ อ่าเดี๋ยวดูก้อนนี้เพิ่งเอาออกมาวันนี้ ก็ยังเป็นยังไม่แน่นเท่าไหร่นะครับ แต่ว่า ได้อยู่นะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ช่วงนี้ แต่ถ้าหน้าฝนก็อาจจะต้องเพิ่มความเข้มข้น ขึ้นเป็นสัก สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็แล้วแต่นะครับ อันนี้เพิ่ง อ่ามาดูตรงนี้ตรงนี้คืออันนี้เราไม่หยอดกรดนะลองให้ท่านดู อายุเท่ากันไม่หยอดกรด มันก็ไม่แน่นเท่าไหร่ยังสู้ ส่วนที่หยอดกรดไม่ได้นี่ก็ไม่หยอดกรดนะครับ นี่ครับดูต้นยางที่เราอ๋อนี่เราชักร่อง เพื่อจะกรีดง่ายนะครับ น้ำยางค่อนข้างดีนะครับสองห้าหนึ่ง อันนี้เมื่อวานนี้มันหยด หยดหยดไม่เสร็จ หยดยังไม่หมดแต่เรากวนกดเราก็เลยเอา เอาไอ้ถ้วยมาลองไว้ก็ได้อีกนิดหน่อย ครับ ก็เชิญชวนนะครับนะมาทีนี้มาดู มาใช้กรดฟอร์มิกกันนะครับ สองมีดครับ นี่แทบจะไม่มีน้ำเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะทดสอบหลายๆความเข้มข้น ให้ทุกท่านได้ได้ได้ดูนะครับ เดี๋ยวก่อนปิดกรีดนี้ เดี๋ยวจะลองความเข้มข้นสัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยลองดูนะครับ สามเปอร์เซ็นต์ ก็ยังไม่ได้ลองแต่ สามเปอร์เซ็นต์ นี่เหมาะสำหรับ ฤดูกาลที่ไม่ใช่ฝนแล้วก็ไม่ใช่หน้าหนาวนะครับต้นต้นฤดูกาลก็ใช้ สามเปอร์เซ็นต์ ได้ อ่าลองกันดูนะครับ อ่าพิจารณาตามพื้นที่ส่วนของท่านนะ ไม่ได้บังคับนะไม่ได้บังคับนะใช้ไม่ใช้ก็เรื่องของท่านนะแต่ว่าเราแนะนำนะครับเราก็จะทำให้ติดตามเรื่อยๆนะครับวันนี้สวัสดีครับ